หลายๆคนคือในประเทศหาได้ 20,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนนะครับหรือจะเป็นหลักแสนต่อเดือนก็หาได้ แต่ถ้าคุณไปต่างประเทศอ่ะมันมีช่องทางทำมาหากินเยอะมากเพราะผมหมอไมเคิลบอกเลยว่าทุกประเทศอ่ะมีร้านนวดอยู่แล้วมีสปาอยู่แล้วแต่ประเด็นคือเวลาที่คุณไปต่างประเทศหรือแบบไปหรือในประเทศนะ ในร้านสปาหรือร้านนวดที่เขาแบบ เอาจริงเอาจังอ่ะ ถ้านักเรียนอ่ะไม่มีความรู้หรือแบบเอาง่ายๆเรียนงูปลาปลามาคุณก็ไปร้านนวดงูปลาปลาได้แต่ถ้าเกิดร้านที่เขาได้มาตรฐานที่รายได้ดีๆอ่ะไม่มีทางได้ครับ เคลียร์ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้ใครที่ดูหมอไมเคิลอยู่อะครับ ตัดสินใจและคิดให้ดีๆครับมันไม่ใช่ว่าเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ โอเคไหมยิ่งแบบ ที่มันถูกๆนะหมอไมเคิลสอนตลอดไอ้มันถูกๆเนี่ยแถมเยอะๆเนี่ย ราคา1,000 กว่าบาท 2,000 บาทไม่มีอยู่จริงนะ วันนี้มีคนคอมเมนต์คำถามมาในตีตี้ โอ้ไปถ่ายได้ดูได้เลยเขาแบบพิมพ์มาเยอะมาก คือประเด็นโชคดีที่พี่เขาเนี่ย หมอ นักเรียนคนเนี้ยเขาอะไร เขาเรียนกับโรงเรียนจริงๆยังไงเขาต้องได้ใบประกาศ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมโรงเรียนเขาถึงแบบไม่ได้ให้นะคืออาจจะสื่อสารกันผิดพลาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขากำลังไปเคลียร์กันอยู่แต่ประเด็นคือรายชื่อมันอยู่ในกระทรวงแล้วแต่ถ้านักเรียนเรียนกับที่มันไม่ใช่โรงเรียนเนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมบอกเลยนะว่าหมอไมเคิล ว่ามันยากครับที่เราจะแบบไปขอเขาได้ไปเอาใบประกาศเอาใบไปทำงานได้มันไม่อยู่ในสารระบบไงพอมันไม่อยู่ในสารระบบอ่ะเขาก็ต้องแบบอะไรไปหาไปจ้างนู่นนี่นั่นอีกหลาย step ก็หมดกันหลายหมื่นนะครับ คือโดยเฉลี่ยนะครับทุกคนผมบอกเลยว่า 20,000 มีจ่ายอยู่แล้วไอ้ที่มันถูกๆอ่ะ เท่าที่ผมฟังมานะคือเขาคิดหนึ่งคนอ่ะเสีย 20,000 กว่าบาทอยู่แล้วแต่ประเด็นคือ มันไม่มีหลักฐานมันไม่มีอยู่จริงแล้วก็ จบไปคุณก็ตกงานอะไรเงี้ย ฉะนั้น ถ้าต้องการทำอาชีพนวดจริงๆนะหมอไมเคิลก็แนะนำว่าเรียนในโรงเรียนจริงๆนะครับแล้วนักเรียนจะแบบประสบความสำเร็จอ่ะคุณไม่ต้องกลัวตกงานเลยงานมันเยอะมากแล้วเดี๋ยวประมาณอีก1-2 เดือนเนี้ยครับ โอ้มันจะเป็น high season เนาะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากแล้วเป็นอะไรที่คือรายได้อย่างล่าสุดอะนักเรียนมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยผมก็ถามทำไมถึงมาเรียนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเพื่อนเขาอะ ช่วง high season เขาหาได้เดือนละ 70,000 บางคนคือ 50,000 อะหาได้อยู่แล้ว 5-6 หมื่น 70,000 หาได้เลยนะคือแบบ มันเป็น <laughs> อะไรที่ว้าวมากแล้วคือ high season อะมันประมาณ พฤศจิกาตุลามันเริ่มตุลาก็เริ่มแล้วนะบางที่ก็เริ่มแล้วแต่พฤศจินี่เข้าแล้วพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาประมาณ 5-6 เดือน ถึงบางทีถึงเมษานะอย่างร้านหมอก็ถึงเมษาอยู่ คือประเด็นคือ 50,000 นี่หลายๆคนนี่ทำได้ชิวๆมากเลยนะช่วง high season คราวนี้ คำถามคืออ้าวแล้วถ้าเกิดมัน high season ปุ๊บคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยหรือนักเรียนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยผู้ดูตอนเนี้ย คุณพร้อมที่จะอะไรคว้าโอกาสไหมคุณพร้อมที่จะแบบรับรายได้ไหมอ่ะเดือนละ 50,000 60,000 70,000 นะครับ ที่แบบอยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมาเพราะว่าอะไรลูกค้าเยอะ เยอะมากแล้วตำแหน่งงานโคตรขาดแคลน คือแบบ ขอให้คุณเก่งจริงๆอ่ะร้านดีๆรับหมด แต่ว่าถ้านักเรียนอ่ะจบมาแบบในแบบที่แบบมันไม่มีความรู้เลยอ่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ย ก็อะไรมาคุยกับคุณครูแนะแนวเราแล้วก็ดื้ออยากไปลองอ่ะก็ให้ไปลองเดี๋ยวจบมาจะร้องไห้ คือหลายๆคนฟังตอนนี้อาจจะงงเฮ้ยหมอมันคืออะไรหมอไมเคิลเคลียร์หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบมันจะมี เขาเรียกอาชีพนวดอ่ะที่เขาแบบเรียนจบมามันจะมีทั้งแบบสองแบบไงคนที่นวดได้ กับนวดเป็น คนที่นวดได้ใครก็นวดได้ครับเด็กน้อยก็นวดได้ครับ หยำหยำลูบๆเนี่ยก็เรียกว่านวดแล้วใช่ปะ มันก็ได้นวดอะครับ แต่ประเด็นนวดได้มันต่างกับนวดเป็นนะครับ คนที่เขานวดเป็นอ่ะเขาจะแบบแม่นเส้นแม่นกล้ามเนื้อถูกไหม นวดยังไงลูกค้าก็ชอบนวดยังไงลูกค้าแม่งก็ทิปแบบหนักๆอันนี้แหละคือแบบสาเหตุสำคัญที่ หลายๆคนทำอาชีพนวดเนี่ยก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็บอกว่าอุ๊ยอาชีพนวดอะรายได้ไม่ดีเลยเอาโอเคบางคนหลายๆคนได้ 15,000 20,000 อันนี้คือแบบขั้นต่ำเป็นรายได้น้อยๆในอาชีพนวดเพราะปกติคือแบบถ้าเรียนจากโรงเรียนหมอไมเคิลนะครับนักเรียนเรา 20,000 ถึง 50,000 เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว คือแบบมันเยอะอะครับค่าเฉลี่ยคือ 30,000 มันทำได้ในประเทศนี้นะ ถูกไหมแต่คราวนี้คือ จะได้เยอะกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับอะไรช่วงฤดูกาล seasoning ใช่ป่ะอย่างเนี้ยอีก1เดือนเนี่ยหลายๆคนก็แบบอย่างร้านของญาติหมออ่ะหมอทุกคนก็ได้ 50,000 อัพ หมด ขำๆเลยนะ 50,000 แต่ประเด็นคือ จะได้เยอะได้น้อยครับอยู่ที่ฝีมือ หนึ่งฝีมือนะครับสองก็คือร้านสปาหรือร้านนวดที่เราไปลงเนี่ยมันก็สำคัญถูกไหมถ้าเราไปลงร้านที่หมอไหนก็ได้ ขอให้มีหมอเถอะ ขอให้มีพนักงานเถอะ เก็ตป่ะครับมันก็อะไร มันก็รายได้น้อย โอเคไหม แล้วเราจะเลือกแบบไหนระหว่างร้านที่มีรายได้ดีๆถูกป่ะ กับรายได้น้อยๆเราก็ต้องเลือกร้านรายได้ดีๆซึ่งเขาก็คัดอยู่แล้ว เขาไม่รับอิเล็กเคค่ะ ฉะนั้นหลายๆคนอ่ะไม่รู้บอกอุ้ยหมอพี่หนูผมเรียนที่ไหนก็ได้ไม่จริงฮะ หลายๆคนจบมาเนี่ยทุกวันนี้หนึ่งยังไม่ได้ใบประกาศเลย สอง เรียนมาไม่กล้าไปสมัครงานที่ไหน นะกลัวที่ไหนบอกมีเทสมือปุ๊บอุ้ย ไม่รอด ไม่รอดหรอครับ <laughs> คือถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของร้านนะเขารู้แหละว่าคุณจบจากที่ไหนมาเนี่ย จะรับไม่รับ โอเคไหมครับร้านก็มีหลายระดับ ร้านที่แบบไม่เลือกหมอเลยมี เยอะมากเยอะมากเยอะแบบใครขอให้แบบคุณไม่ต้องเรียนก็ได้คุณไปสมัครเลยนวดไม่เป็นเขายังรับเลย เก็ตปะแต่ประเด็นคือ โอเคไหมล่ะ หลายๆคนก็ไม่รอดนะ สวัสดีคุณนิดนะครับ วันนี้ใครอยากสอบถามอะไรก็ถามได้เช่นเคยนะครับผมบอกเลยว่า วันนี้ อีกประมาณ ผมไม่เกินเนี่ย2 เดือนคือจริงๆอ่ะตุลาเนี่ยมันเข้าแล้วบางหลายๆที่เข้าเร็วไงตุลาก็เข้าแล้วแต่พฤศจิเนี่ยชัวร์ๆรายได้เพิ่ม3 เท่าแน่นอนวันนี้ใครยังแบบ โอ้ยสภาพคล่องชักหน้าไม่ถึงหลังหรือแบบ รายได้สุทธิเนี่ย มันคือบางคนอ่ะรายได้สมมติมีรายได้ 4-5 หมื่นแต่เดือนเดือนหนึ่งแบบต้องใช้แบบภาระอะไรสังคมเยอะใช้ 60,000เนี้ยสุดท้ายไม่เหลือเก็บติดลบอีกเดือนละหมื่นไหวไหม ฉะนั้นหมอไมเคิลก็แนะนำให้คุณเนี่ย ให้นักเรียนหรือผู้ดูตอนเนี้ย หาอาชีพเสริมซะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายปีเนี่ยมันจะเข้าแล้วมันก็รายได้มันฉีกเลยนะ ก็เนี่ยครับเรียนเลย
ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ มาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ